นิยายเสียงระบบนางร้าย โอเคดีค่ะผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมดี บทที่ 8 พระเอกจับนางร้าย ฟางเซียนที่กำลังเดินผ่านคุณหนูจางไปเหยนางเอกของเรื่องอย่างเงียบๆแววตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ดูซิว่านางเอกในเรื่องตัวจริงจะงดงามขนาดไหน แต่ยังไม่ทันได้สังเกตชัดๆร่างของนางก็ถูกกระชากลงน้ำอย่างแรง ฟางเซียนที่กำลังหล่นลงไปในน้ำได้แต่คิดในใจ วัดเดซีเคตายอีกรอบแล้วหรอ ปาก เสียงกระทบผิวน้ำดังลั่นสร้างความตกใจแก่ผู้คนรอบสระ คุณหนูฟางเซียนตกน้ำแล้ว ฟางเซียนรีบพุ่งขึ้นจากใต้น้ำสำลักน้ำไปสองเฮือกผมเผ้ายุ่งเหยิงชุดราคาแพงแนบเนื้อจนหมดสภาพ ดวงตากลมโตสบเข้ากับนางเอกที่ยืนอยู่ริมสระพร้อมรอยยิ้มเย็นเฉียบเย้ยหยันแบบไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ เจ้าทำอะไรของเจ้าฟางเซียนตะโกนเสียงแหบแห้งอยากจะถามว่านางเอกทำไมผลักนางร้ายตกน้ำมิทราบเนื้อหาในเรื่องชักจะมั่วขึ้นไปทุกวันแล้ว ข้าแค่ตกใจจางไปเหยกล่าวเรียบๆก่อนจะนึกถึงเรื่องเมื่อเช้าวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อเช้านี้ที่กระโจมท่านแม่ทัพที่ค่าย จางไปเหยในชุดทหารยืนอย่างเป็นระเบียบวินัยตามที่ได้ฝึกในค่ายทหาร ท่านแม่ทัพท่านเรียกข้ามามีเรื่องใดหรือเจ้ากะ แม่ทัพใหญ่เพียงนั่งนิ่งๆก็จะบอกว่า วันนี้ช่วงสายเจ้าจงกลับไปเป็นคุณหนูจางไปเหยแล้วไปร่วมงานเลี้ยงน้ำชาขององค์ชายรองในงานต้องคอยดูแลความปลอดภัยของคู่มั่นข้าคุณหนูมาฟางเซียนเข้าใจไหม จางไปเหยไม่ได้รับคำสั่งก็มองแม่ทัพใหญ่ดูสายตาไม่อยากเชื่อท่านแม่ทัพห่วงใยคนอื่นท่านแม่ทัพที่แสนโหดเหี้ยมเย็นชาคนนั้นนะ เมื่อแม่ทัพใหญ่รู้ว่าลูกน้องคนสนิทมองอย่างไงก็กระแอมไอครั้งหนึ่งแก้เขินที่โดนลูกน้องมองอย่างไม่เชื่อ ดูแลดีๆคนนี้ว่าที่ฮูหยินของข้าไม่ผิดแน่นอนท่านแม่ทัพสั่งเสียงเข้ม ได้เจ้าค่ะ ตัดภาพมาก่อนเกิดเหตุการณ์ดึงคุณหนูฟางเซียนลงน้ำอยู่ดีๆแม่ทัพใหญ่ก็ส่งคนมาบอกรหัสลับซึ่งมีแต่คนในหน่วยลับของท่านแม่ทัพเข้าใจซึ่งแปลได้ว่า ดึงตัวคุณหนูฟางเซียนลงน้ำและทำท่าไม่แยแสไม่ต้องช่วยอะไรอยู่เฉยๆก็พอ จ้างไปเยงกับคำสั่งใหม่ของท่านแม่ทัพแต่รหัสลับนี้ก็มีเพียงท่านแม่ทัพและคนในหน่วยลับเท่านั้นรู้ไม่มีทางเป็นของปลอมแน่ นางก็เลยทำตามคำสั่งแต่ในใจก็อดสงสารร่างบางที่ตกน้ำไม่ได้ โชคร้ายจริงมาเข้าตาท่านแม่ทัพไม่รู้อะไรซะแล้วท่านแม่ทัพเป็นคนที่ชอบอะไรแล้วจะยึดติดสั่งนั้นเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าไม่มีวันย่อมปล่อยเด็ดขาด อย่าให้นางได้พูดเลยพูดแล้วขนลุกเพราะเคยอยู่กับท่านแม่ทัพตั้งแต่เด็กรู้ว่าแม่ทัพใหญ่ซือหม่าหลงเป็นคนเช่นไร กลับมาปัจจุบัน เสียงผู้คนแตกตื่นยังดังอยู่แต่ก่อนจะมีใครลงไปช่วยฟางเซียนในน้ำร่างสูงสง่าของแม่ทัพซือหม่าหลงก็ก้าวเข้ามาอย่างนิ่งเงียบ เขาทอดสายตาไปยังร่างเปียกปอนในน้ำก่อนก้าวลงน้ำอย่างไม่ลังเล แขนแกร่งตวัดรอบเอวฟางเซียนดึงร่างเธอขึ้นมาพาดบ่าได้อย่างง่ายดายท่ามกลางเสียงฮือฮาของผู้คน ท่านแม่ทัพใหญ่ท่านกำลังทำอะไร ลงไปช่วยแบบนั้นคุณหนูฟางเซียนอาจเสียหายได้เสียงใครบางคนตะโกนลงไป ช่วยว่าที่ภรรยาข้าจากการจมน้ำแล้วจะทำไมคำพูดนั้นชัดเจนจนเงียบทั้งบริเวณแววตาไม่แยแสต่อผู้ใด ฟางเซียนที่เพิ่งพ้นจากน้ำอยู่บนบ่าหนาของพระเอกถึงกับพูดไม่ออกมือเล็กกำเสื้อนอกเขาแน่นใจเต้นตุบตับ นี่มันฉากฮีโร่ช่วยหญิงสาวที่ระบบเคยว่าไว้แต่ไม่ใช่นางเอกแต่เป็นนางร้าย แม่ทัพซือหม่าหลงยืนอยู่กลางสายตาผู้คนนับสิบที่จับจ้องมายังเขากับหญิงสาวเสียงซุบซิบฮือฮาเริ่มดังขึ้นแต่ไม่มีสิ่งใดสามารถกลบรอยยิ้มมุมปากที่เผยอขึ้นเล็กน้อยถ้าไม่ใช่คนช่างสังเกตยากที่จะมองเห็นยกเว้นจางไปเหย่ที่เห็นรอยยิ้มนั้นแล้วถึงกับขนลุก ข้าจะพานางกลับจวนไปเปลี่ยนชุดแม่ทัพหนุ่มกล่าวอย่างเรียบเฉยแต่ในน้ำเสียงแฝงด้วยอำนาจที่ไม่มีใครกล้าคัดค้าน ก่อนจะหมุนตัวพาฟางเซียนเดินจากไปต่อสายตาคนทั้งงานโดยที่มีสายตาองค์ชายรองที่กำลังมองแฟนคลับตัวน้อยด้วยความสงสารและเสียดายเพราะเขารู้นิสัยญาติผู้พี่คนนี้ดีเฮ้อสงสัยต้องทำใจซะแล้วเขายังไม่ทันทำความรู้จักกับนางเลยโดนญาติผู้พี่มาชิงตัวไปซะแล้ว ระหว่างทางในรถม้า ฟางเซียนที่เพิ่งจะได้หายใจหายคอจากเหตุการณ์ตกน้ำถึงกับต้องก้มหน้าหลบตาคนข้างกายใบหน้าแดงก่ำทั้งอายทั้งโมโหทั้งสับสน ท่านแม่ทัพนี่มันอะไรกันเจ้ากะข้ายังไม่ได้อนุญาตให้ท่านแตะต้องร่างกายข้าเสียหน่อยฟางเซียนโวยวายด้วยเสียงแผ่วๆเพราะยังเปียกชุ่มไปทั้งตัวนางไม่ได้จมน้ำลึกมาก จริงๆนางว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งมาเองได้ไม่จำเป็นต้องลงไปช่วยนางแบบนี้ ซื่อหม่าหลงหันมามองเธอด้วยสายตาแน่วแน่เจ้าคือว่าที่ภรรยาข้าเรื่องแค่นี้ไม่ต้องขออนุญาต ข้าไม่เคยตกลงใจจะแต่งงานกับท่านเสียหน่อยฟางเซียนเผลอตะโกนเสียงดังลั่นนางไปขอร้องท่านปู่ให้ไปทูลขอถอนสมรสพระราชทานแต่ท่านปู่ไม่ยอมช่วยนางเลยฮือฮือ นางกำลังจะหาวิธียกเลิกอยู่เลย แม่ทัพหนุ่มเลิกคิ้วก่อนจะยกยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ ตอนนี้ต้องตกลงแล้วเพราะเจ้าสัมผัสร่างข้าและข้าสัมผัสร่างเจ้าต่อหน้าผู้คนนับสิบแถมทุกคนได้ยินกันหมดแล้วว่าเจ้าจะมาเป็นภรรยาข้า เขาพูดอย่างมั่นใจราวกับวางหมากเอาไว้ล่วงหน้า ฟางเซียนเบิกตากว้างนี่มันกับดักกับดักชัดๆติ๊งระบบกำลังสั่นสะเทือนโปรดรอสักครู่ คำเตือนพระเอกของเรื่องเริ่มเบี่ยงเบนไปจากเส้นทางเดิมแล้วค่ะ คำเตือนระดับสูงพระเอกกำลังใช้แผนลับจับนางร้ายเข้าจวนฉบับแม่ทัพใหญ่ขอแสดงความเสียใจด้วยนางร้าย ฮือระบบนี่มันอะไรกันพระเอกไม่ควรช่วยนางเอกหรอกหรออ จากการตรวจสอบล่าสุดพระเอกไม่สนใจนางเอกอยู่แล้วค่ะตอนนี้ยิ่งไม่สนใจใหญ่พระเอกสนใจแต่ตัวท่านอย่างเดียวเลยนะคะขอให้โชคดีในการเอาชีวิตรอดจากความคลั่งรักของแม่ทัพใหญ่ค่ะ แม่ทัพหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างฟางเซียนยังคงมองเธอไม่วางตา ข้าตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจอะไรอีกเจ้ากะฟางเซียนสะดุ้งขณะที่กำลังคุยกับระบบ งานแต่งจะจัดภายในเดือนนี้ไม่ต้องรอสมรสพระราชทานแล้วหาท่านแม่ทัพท่านไม่ถามข้าสักคำเลยหรือ ซื่อหม่านหลงยกยิ้มอันตรายอีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องถามเจ้าต้องเป็นของข้าอยู่แล้ว ฟางเซียนสั่นทันทีที่ได้ประโยคนี้ นางจะทำอย่างไงดีละนางไม่ได้ชอบพระเอกสักหน่อยนางชอบพระรองต่างหากฮือทีระบบมาช่วยกันก่อน ติ้งระบบเอรกำลังเข้าสู่ขั้นตอนส่งซ่อมไปยังศูนย์สวรรค์ หลังจากนี้ขอให้นางร้ายพยายามหาทางเอาตัวรอดเองละกัน bye bye เดี๋ยวระบบกลับมาใหม่หลังซ่อมเสร็จจ้า ฟางเซียนกำหมัดแน่นและพยายามร้องเรียกระบบแต่ระบบกลับไม่มีการตอบรับแต่อย่างใด